สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศสดๆนะครับ หมอชิต 2นะฮะ คือตอนนี้ FC ก็กำลัง ซื้อบัตรจับจองที่นั่งกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง ฝนยังตกอยู่นะครับเนี่ยดูตก ตกนะครับฝนยังตกอยู่แต่ตกปล่อยๆนะฮะแต่เข้ามาดูข้างในครับ เกิดอะไรขึ้น FC เตรียมพร้อมมาก เตรียมเสื้อกันฝนมา เพื่อใครครับ เพื่อใครเพื่อมารอชมใครครับทุกคนลองพิมพ์ซิเพื่อมารอชมใคร ใช่แล้วครับเพื่อมาชมรอน้อง <laughs> เพื่อมารอน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝนตกยังไง FC ก็ไม่กลัว โอ้โหมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งมากๆเลยนะครับที่ สร้างความประทับใจให้กับ FC ทางบ้านที่ชมทางออนไลน์ทาง Facebook ติดตามทาง Facebook ทาง YouTube นะครับคือเห็นภาพนี้ก็ประทับใจหมดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการ sound check นะครับตอนนี้อาจารย์นักดนตรีก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญใหม่พัชรีนะครับแล้วก็ ใหม่พัชรีวันนี้นะครับใครที่ไม่สามารถเข้ามาชมในงานได้นะครับก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์ ได้นะครับบัตรราคา180 บาทนะครับ นี่ คือทุกคนเตรียมความพร้อมมากๆนะฮะเนี่ย ทั้งร่มทั้งเสื้อกันฝนนะครับ คือตอนแรกนะผมก็ คิดว่ามันจะแดดร้อนนะครับฝนจะไม่มีนะครับแต่นี่ก็ฝนตกมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็หยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็หยุดแล้ว นะครับ ไม่ค่อยพร้อม FC ไม่ค่อยพร้อมเลยนะครับดูครับดูจากการแต่งตัวไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ นี่อาจารย์ดนตรีก็เตรียมนะฮะ แสงสีเสียงพร้อมนะครับวันนี้ แสงสีเสียงพร้อมหมดทุกอย่าง เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับก็จะได้ชมการแสดงนะฮะว่าจะเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับต้องติดตามกันนะครับว่าจะ โชว์ได้เต็มร้อยหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆคือสาวน้อยไม่กลัวฝนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆเองเนาะ ทีมงานไลฟ์สดก็เตรียมความพร้อมนะครับไม่กลัวฝนเหมือนกันทีมงานไลฟ์สดนะครับ ฝนตกไปปล่อยๆนะเดี๋ยวก็หยุดแล้วนะครับ FC ที่ดูแล้วก็สามารถมาได้เลยนะครับ มาจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ FC ก็มารอแล้วนะครับนู่นนะครับมีเต็นท์ ใหญ่ไว้บริการ นะครับ ด้านหลังเวทีทีมงานก็เตรียมความพร้อมเกือบ 100% นะครับ ไม่กลัวฝนเท่าไหร่วันนี้ บางคนมาจากปากเกร็ดสมุทรสาครก็มีนะครับมาเพื่อให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะแสดงอยู่ที่กิ่งแก้วนะครับทุกคนกิ่งแก้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังเวทีบ้าง หลังเวทีผมก็ต้องหุบร่มนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกล้องอาจจะแบบ สับไปสับมานิดนึงนะไม่ว่ากัน ชึบ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเนาะ พอดีมันต้องหุบร่มนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ กำลังเตรียมความพร้อมเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอน้อง sound check ขึ้น sound check นะฮะ
ใส่อยู่แล้วไง ดูไหมล่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอถ่ายคลิปตัวเองก่อนนะครับ ทำไมหมออินต้องใส่ชุดดำด้วยครับอ๋อตอบไปแล้ว
ตอบไปแล้วนะคะในเพจน้องอุ๋งอิ๋งนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวนะคะใครอยากรู้คำตอบว่าทำไมพี่หมดอิงใส่เสื้อดำตลอดเลย ไปดูในเพจ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวนะคะ
ตอบชัดชัดเจนนะครับ
ระเบิดดังๆมันก็สิชัด
อันนี้ถ้าเป็น จากการวิเคราะห์ของผมแล้วเป็นอย่างไรใส่ชุดนี้แล้วกัน ใส่ชุดเพชรกับอีย่างยากจังหน่อย แล้วดอกประมาณนั้นบ่หรือว่าไง
แม่ขั้นหนูใส่ลาตีเง่าตียางอย่างแน่
อะไรนะ
ขำๆเลยพี่น้องหยอกกัน
คือถ้าหมอนอิงแต่งชุดสวยเนี่ยคือทุกคนจะ drop ทันทีเลย
ใครบอก
นี่แต่ว่าพิมพ์ลอยคนมาแล้วก็อีมวน
ผู้ใดบอก
ก็อีกินข้าวแซ
เอาจริงๆลองเลยแต่งตัวสวยๆเลยสิ้
่บไปที่รอนี่ก็ได้โอ ย
ใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมเนาะ
ถ้าแต่งเป็นแม่นาคคนก็จะกลัว
เออ
ว่าแต่งเป็น
ปั๊บพอคนมาให้ก็อีกินข้าวแซ่บโอ้ยคักก็ได้กิน
ใส่เสื้อขาดขาดนะแม่ไว้เครื่องเทศเนี่ย
สติ๊กมันที่เรากันไปแล้วคนได้ไหม
เดี๋ยวตอนนี้มีชุดดำทั้งหมดกี่ชุดตอนนี้
เคยกัน
ไม่นับแล้ว
ไหนไหม
ไม่นับแล้วแต่คือ
ก็กระเป๋ามีสีเดียวตอนนี้
พร้อม คือดำทั้งตัวเลย
ก็แต่งตัวง่ายดีนะ
ใช่ใช่ใช่ ชุดดำมันง่ายมาก
เจ้าก็ได้เนาะ
แค่แยกสองกระเป๋า
อืม
อันนี้ยังไม่ซัก อันนี้ซักแล้ว
อืม อืม
เจ้าก็บ่คือข่อยคันข่อยมักยอกเนี่ยข่อยบ่ค่อย
ก็ ใส่ซ้ำก็มีบ้าง
ไม่
มักด่าเด้
อ๋อไม่มีเลย
ใส่ซัก
เออสปอนเซอร์เสื้อดำนะครับ อยากจะเข้าน้องหมออิงก็เชิญเลยนะครับ
เอ้ย วันนี้ใส่เสื้อพี่ตุ้ยนะนี่พี่ตุ้ยเซอร์ไพรส์
เสื้อแม็ก
บ่เราอีอยากเบิ่งน้ำล่ะไอ้เหี้ยข่อยบ่บอกดอก
พี่บ่าวตุ้ยเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับแม็กเขาจะชอบ ยี่ห้อแม็กมาก
แม่จะเสียไปมากถึงด้านนะ
พอนน มาเต้น TikTok พอนน
ๆ
เจ้าสุดยอดเลยแจ๋ว
ใส่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังเวทีบ้างน้องๆ เตรียมตัวอะไรกันบ้างนะครับ น้องๆทีมแดนเซอร์นะครับ คือโอ้ยเห็นน้องๆแล้ว น้องๆแดนเซอร์ของเราสุดยอดมาก
เบิ่งเราอยู่แล้วก็เว้าคนๆนี่แหละ
อ่ะทางก็จะเดินลำบากนิดนึง โอ้ย ได้ข่าวว่าน้องหมอนอิงมีเสื้อแม็กใส่ โอ้ย ได้ข่าวว่าน้องหมอนอิงมีสปอนเซอร์เสื้อแม็กใส่
สวัสดีครับ ใคร
ได้ข่าวว่าน้องหมออิงมีเสื้อสปอนเซอร์แม็กเข้าอ่ะ
โอ้ย วันนั้นไปรับปาก
แล้วปากว่า
ถ้าคลิปนี้ <laughs> เหมือน
เหมือนกับไอ้บิวตี้
ไอ้ แต่ของน้องนานแล้ว
เออ
ถ้าถึงแสนมันถึงจริงไง
เออ
ก็เราไม่ได้บอกอย่างที่บอกแหละไม่ได้อะไรหรอกแต่คือเราก็
ผู้บริหารแม็กนะครับนี่นะฮะ FC ตัวยงเลยนะครับ ก็คือเวลาถ่ายคลิปอะไรก็จะไปรับปากเขาว่าถ้ายอดวิวถึงแสนจะซื้อเสื้อให้เสื้อแม็กให้อะไรให้อย่างนี้
ก็ อย่าพูดดังนะเวลามันหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อหนึ่งแถมหนึ่งเออแล้วแถวบ้านผมบริษัทแม็กที่เขาแบบเปิดโรงงานอ่ะ
มันก็แค่มันแต่ถามจริงมันก็ไม่ได้ราคาแพงแค่200-300เอง
ใช่ใช่
ใช่
แล้วแถวบ้านผมอ่ะมันจะมีโรงงานแบบเวลาเขาลื้อหลังอ่ะ
จะบอกด้วยนะ
เดี๋ยวบอก
บอกด้วย
นี่ฮะทีมงานกำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดู
ไป
ด้านล่างเวทีกันบ้าง
โคตรโพบักโมบักแตง
เออเมื่อกี้ถ่ายอยู่
แต่ เดี๋ยวมันก็ซาแล้วแหละเดี๋ยวก็หยุดอย่างนี้แหละ
FC มารอเยอะแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะขออภัยกล้องสั่นนิดนึงพอดีกลางร่มอยู่นะครับ นี่น้องๆก็จะอยู่กันแบบนี้นะครับ ก็ตามสภาพเลยนะครับ น้องๆเก่งมากนะครับ อยู่ได้ตามสถานการณ์ ไม่รู้สึกท้อกันเลยนะครับ <laughs> มันจะเข้าไปเข้าไม่ได้นะมันติดเหล็กนะแต่ไม่เข้าไปดีกว่านะครับเพราะสายไฟเป็นเยอะไปหมดเลย เนี่ยน้องๆก็เตรียมความพร้อมมากๆเลยนะครับ ทีมคอสตูมก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแต่สถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวไปทักทายในเต็นท์
แล้วอีหลาไปไหน
ร้านข้าว
อ๋อร้านข้าวไงป้า
ร้านข้าวข้างหน้า
เดินเลยมาได้ไงป้าจะเอาของให้ก็กลับเลยเหรอครับ
ให้กลับเลยค่ะ
น้องภูมิใจมาแล้วแม่นมมาแล้วนะครับนี่ฝนตกไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคเดี๋ยวชมบรรยากาศแค่นี้กันก่อนเนาะมันไม่ค่อยสะดวกนะ ไม่ค่อยสะดวกอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ทุกคนพร้อมมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ